สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่จ๋า ชาแนล เช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะ อันนี้คือเขตบางบอน ถนนกาญจนาภิเษก วันนี้แม่จ๋าจะพาทุกคนไปดูต้นไม้สวยงามไม้ประดับนะคะ
นี่ไง
ริมถนนกาญจนาภิเษก เป็นแหล่งใหญ่เลยนะ
มั่ว
จริง มีสองฝั่งข้างทาง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ้อมไปจอดรถอยู่ฝั่งทางนู้น มันมีสองฝั่งข้างทางนะ ขายต้นไม้ ไม้ประดับ หลากหลายสายพันธุ์ มีปุ๋ย มีดิน แล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผา โอ้ย มีทุกอย่าง
มีฟังมีเห็นมีรถจอด
<laughs> สรุปคือมีทุกอย่าง เราก็จอดรถริมถนนได้นะคะ จอดชั่วคราวเนาะ ซื้อของ
เป็นร้าน
แหล่งรวมต้นไม้สวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผลก็มีนะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ย มีเครื่องปั้นดินเผา มีแบบว่าน่ารักน่ารักตกแต่งบ้าน ริมถนนกาญจนาภิเษก เขตบางบอน มีเยอะนะ สองฝั่งข้างทางนะคะ เป็นแหล่งใหญ่เลยนะคะ
อืม ไป
สวยงามมาก แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเลย เวลาเรามาเราก็จอดรถริมถนนแวะซื้อแป๊บนึง ถนนก็กว้างขวางนะคะ ถึงแล้วนะคะ อ๋อ สวยจัง มีมากมายหลากหลาย
เราก็ไปยกโลเราก็ไปยกแผ่นมา ยกวางเรียงไว้อะ
สวยจังเลย ใครอยู่ละแวกนี้ก็แวะมาได้นะคะ โอ้ย มีผักสวนครัวด้วยนะ ไม้ใหญ่เขาก็มีนะทุกคน อยู่ข้างหลังนะคะ พวก ไม้ผลอะไรอย่างนี้ก็มี เหมือนกัน ก็จะมีอยู่ฝั่งทางโน้นอีกนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวแม่จ๋าหาซื้อต้นไม้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้แม่จ๋าด้วยนะ